สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราก็จะไปบุญกฐินป้าดต้นยายคืองามแต่ยายถ่ายรูปจักบาทนี่ยาย
เอาเลย
ถ่ายรูปยืนยิ้มยิ้มยิ้มสวยๆเนี่ย นี่คุณยายก็คือ แม่ของผมนะฮะแม่กีนนะเอ้ยพี่สาวแม่นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นรองจากแม่พี่บ่าวเนาะ
จ้า
เนาะ สิไปบุญกฐินกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ ตระเตรียมของนะฮะทุกคนก็อาจจะ ไปต้น แต่ผู้อยากเฮ็ดท่านเนาะยายเนาะ
จ้า
เนี่ยเอา ข้างในนู้นก็ยังตระเตรียมกันอยู่นะครับ ฝ่ายแม่ผมก็ยัง ตระเตรียมข้าวของกันอยู่นะข้างในแต่งตัวกันอยู่นะฮะก็ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนะครับเนี่ยเรา ให้เขาแต่งตัวกันก่อนนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับผม
ไม่คล่องแคล่วขนาดเลย
นี่ครับทุกคนก็จะเป็น โอ้ดีต้นของ ที่บ้านนะฮะของคุณพ่อแล้วก็ของคุณน้า นี่
โอ้
ลักษณะการทำก็จะแตกต่างกันนะครับ ทาง ผมกับทางนนของหลานสาว นี่ต่อยอดกฐิน
ครอบครัวได้ของคนคุยก็มีได้
บ่
ครอบครัวได้เนี่ย
ครอบครัวเราเฮาครอบครัวเฮานี่บ่
ตัวนั้นตัวใหญ่อยู่
โอ้นู่นฮะทุกคน
เสียบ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 
อ้วนๆมาถือต้นนี้แล้วปุ้ยปุ้ยปุ้ยจะได้ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายแล้วยืนเฮี้ยงกันได้งาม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 ๆอยากได้คลิปงามๆถ่ายรูป
ต้นไผ่ต้นมัน
ถือนี่เป็นไง
ถ่ายเหมาะ
เออถ่ายเนาะก่อนเดินทางไปอ่ะกุญแจ
นะคะ
โอ้เสื้อสวยจัง
ขยับไปหน่อยเซ่
เสื้อไหนนี่
นี่ ให้มันเยอะๆกูยังไม่ขยับเลยแม่
เสื้อสวยจัง
เออ
นี่
เออ
ไหนล่ะของฟ้าใส
นี่ไง
เอาสวยสวย เห็ดบุญไปมีมากมีน้อยไม่เกี่ยวนะครับ สวยงามได้บุญคือกันนะพี่น้อง
ได้นั่นแหละได้บุญเยอะ
<laughs>
น้อยแต่แดงๆนะ
อันนี้เขาคือฝนนะ
เออ ของมาดามเพื่อนบ่
มาดาม
อ๋อ
โม
อาจารย์ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอลูก
ใส่เขาร้อน
อ๋อเหรอโอเคงั้นก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรารอรวบรวม นะเขากำลังเฮ็ดต้นอยู่ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นดูอะไรกันฮะ แล้วก็จะ ขอเก็บภาพสวยๆก่อนนะครับนะความทรงจำ เล็กๆน้อยๆนะฮะก็ให้เป็นประดับประดาตกแต่ง
ได้งามๆมึงมีสิ
ก็จะใส่เงินหนีบนี่ หนีบคือปิ้งนะเหมือนปิ้งกบปิ้งเขียดเนี่ยแล้วก็ ปักนะฮะทุกคน
ครับครับไปทางไหนก็ได้มันมาทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
นะ ในไม้ที่เป็นไม้หนีบไอ้ดูหน่อยที่ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวนำไปดูไม้หนีบเอ้านี่บ่เออนี่ จะเป็นไม้สองอันนี่
ค่ะนี่ค่ะ
ครับผมนี่ไม้หนีบ เหมือนกันฮะ
บาทซื้อมาจากตลาด
เขาเจ้าเฮ็ดขายได้นี่เนาะแล้วเขาก็หนีบแล้วก็เอาแบงค์ แล้วก็เอาหลอดใส่นะกันมันขาดกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ เหมือนปิ้งนะเหมือนปิ้งกบปิ้งเขียดอะไรแบบนี้เหมือนปิ้งปลาเนี่ยแล้วก็เสียบ เลือกเอาสวยๆงามๆกี่อันก็ได้แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ นะครับเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีจำกัดนะครับทุกคน พอก็ประดับประดาตกแต่งต้น
โจ้นะคะ
อ๋ออันนี้ของน้า ของป้า แล้วก็ของครอบครัว โอ้สวยงามเลย ผ้าเฮียงกันเสลายคือสีงามขนาดเนาะ รอสักครู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวให้ เขาเจ้าจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู
โจะสุดที่เลย โอ้
แมทนะมีมือดัง
กระเป๋าในกูบางยอดเลยปักตรงกระเป๋าบัวไม่น่าบัวไม่มีไหมก็ไป
เสียงสุดแล้ว
ประเพื่อ
ยายสุดงาม
บัวล็อกไหน
<laughs> ยาย ใส่สุดต้องกระชับกระเจงเนาะยายเนาะเวลาเดินคนหลายๆแม่นบ่ ปุ้ยโอ้ไหน
จกรอประเปิด
สวยจัง
ของพ่อกับแม่
ไหน
ปุ้ยก็อยู่นั่นของปุ้ยก็อยู่นั่น
<laughs> สวยอ่ะ เดี๋ยวอยากได้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปยืนเรียงๆกันโอ้เจ้าท่าดีๆนะเป้งเมียเอ้ย บู จนคือ ท่าแต่หูดังก็มี เดี๋ยวรอ ก่อนแป๊บหนึ่งฮะเสร็จแล้วบ่ นั่นดิต้องเฝ้าได้เอางามๆเลย
ของน้องฟ้าล่ะ
ว้าวสี่อันถือว่าถือทางนอกแจ้งๆพุ่นงามๆมา มาเร็วๆ
ไป
เฮ้ยงาม
สวยนี่น้องฟ้า
สวยงามเบิดแหละบ่เป็นหยัง นั่น ลักษณะมันสิ ที่ ผมไปเห็นอยู่ลาวนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดคือคันห่มนี่ เฮ็ดคันห่มแล้วเขาก็ห้อยเด้เอาเงินใส่ซองเลยก็
จ้องคันห่มนี่500
โอ้ซื้อคันห่ม500
ซื้อมาได้หันไหน
บ่โอ้เฮาบ่ซื้อดีกว่าเนาะ
อุ้ยมันตีกัน
อ๋อเฮาเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะประหยัดแล้วก็เอาเงินเข้าวัดเต็มๆเนาะ
500เจาะติมองในคือจบไผ
แม่นอยู่ดอก มา ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะแล้วแต่สไตล์มันก็แล้วแต่ความบ่ได้ว่า แนวหัน ก็คือว่าลักษณะการใช้มันแตกต่างกันฮะทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่า ความสวยงามสิเป็นยังไงรอข้างนอกแป๊บหนึ่งนะทุกท่านนะรอเขาออกมาก่อนนะครับ นี่ทุกคนสวยเลยนะฮะโอเค perfect เลย โอเคเอาสุดยอดสวยสาธุบุญนำกันเด้อบานนี่นะตอนนี้ก็จะได้เวลาเดินทางแล้วนะทุกท่านก็จะไป นะครับทอด กฐินกันนะครับจะไปถวายที่วัดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับคลิปนี้แล้วก็ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผมสาธุบุญสาธุบุญเด้อนะครับบุญใหญ่บุญกฐินเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกท่านเดี๋ยวเราจะเดินทางเอาคือบ่ใส่รถทางนี้มันสิบ่ปิวบ่ ใส่รถนี่ มันสิบ่ปิวบ่ ปิวได้ ใส่รถนี่ไว้ก็ได้นี่ ใส่รถนี่ไว้ แล้วเดี๋ยวจังไปอันนั้นนำเอาอยู่ทางหลังพุ่น ไป โอเคฮะทุกท่านก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใน คลิปถัดไปนะฮะงานทอดกฐินวันนี้ก็ โอเคนะฮะเป็น บุญประจำปีของหมู่บ้าน นะครับของหมู่บ้านก็ต้องนะครับร่วมนะเพราะว่ามัน ดึงขึ้นดิได้ปะ โอ้ลืมล็อกกุญแจ <laughs> ทุกท่านก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านที่รับชมคลิปแล้วก็ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย